สวัสดีจ้า มาเมืองใหญ่จ้ะ <laughs> มากับโอลิเวอร์กับลุง โอลิมาเอาอะไหล่รถจักรยานสั่งไว้ ก็เลยมาเป็นเพื่อนกัน โอลิมาแล้ว โอ้ ว่าจะมาถ่ายดอกไม้ ลูกมาแล้ว <laughs> เห็นดอกไม้สวยว่าจะมาถ่าย ลูกมาแล้ว โอ้ย ดอกไม้สวยสวย เห็นไหม ข้างบนนู่นก็มี ข้างบนต้นเสาไฟอะเนาะ โอลิมาแล้วนู่น ถนนนี่เป็นถนนรถไฟฟ้า เขาเรียกอะไร Straßenbahn เป็นรถ เขาเรียกรถไฟถนนเนาะ <laughs> วิ่งก็รถ วิ่งก็ถนนได้เนาะ รถก็รถไฟวิ่งด้วยกัน สวยๆ ดอกไม้ด้วย ว่าจะมาถ่ายลูกมาพอดีเลย ไม่ได้ถ่ายดอก รีบถ่ายรีบไป <laughs> เมืองใหญ่ เมืองใหญ่ เมืองใหญ่วุ่นวาย <laughs> นู่นโอลีมาแล้ว ถ่ายดอกไม้ <laughs> ไป ไปแล้วพี่น้อง ลูกมาแล้ว